เตรียมของอะไรบ้างเออ เออต้องเอามาเอานี่อีก ว้าย อะไรเนี่ยนี่มันโจรชัดๆเลย
เราเองแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งกุ้งเราเอง
ใครใครเนี่ย
เราเราเองอะ
ใครใครเราใคร
จำ จำไม่ได้เหรอ
จะไม่ได้
ติ๊ก
พี่ติ๊กอะอย่าอย่ามาหลอกอะไรพี่ติ๊กพี่ติ๊กหน้าตาดีกว่านี้
ใช่ จริงๆก็หน้าตาดีแต่ว่า เมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนเข้าบ้านไม่ได้
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วถ้าเป็นพี่ติ๊กทำไมมีจุดแดงเต็มตัวขนาดนี้
โดนยุงกัด
นี่กัดสวินไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อไอ้นี่วินไม่ใช่อันนี้หมา เข้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้
เออ แล้วไงอ่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตมาดิแล้วก็แบบว่าหลงกับอาไทย
เออ
พอหลงกับอาไทยกุญแจบ้านอยู่ที่อาไทยหลงก็เข้าบ้านไม่ได้พี่ก็เดินเข้ามาหาหากิ๊กตะโกนเรียกไม่มีใครอยู่เรียกแก้วเรียกกิ๊กเรียกเอ่อ มีใครอีกนะ
กุ้งกุ้ง
กุ้ง
นี่พี่ติ๊กจะมาหาอะไรกินอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหอาหารเยอะเลยเฮ้ยกุ้งเดี๋ยวทำให้พี่กินหน่อยได้ได้ป่ะ
ทำเป็นที่ไหน
แล้ว
ทุกทีใช้อาศัยดูแม่อย่างเดียว พี่ติ๊ก พี่ติ๊กเขาจะมาอาศัย
สวัสดีแม่
หา หาอะไรกินที่บ้านเราแม่นี่พี่ติ๊กนะแม่อย่าคิดว่าโจรนะเขาคือพี่ติ๊ก
สวัสดีครับแม่ คือ คือเมื่อคืนแม่ไม่ได้นอนเลยผมไปดู
ใครห้ามไม่ให้นอนเหรอ
ใครห้ามไม่ให้นอนเหรอ
ก็ก็ก็ติ๊กบอกแม่ว่าไม่ได้นอนก็เลยถามว่าใคร
เออ
คือเข้า
ห้าม
ไม่มีใครห้ามแม่มันเข้าบ้านไม่ได้ล็อกแม่หิวมากเลยแม่ทำวันนี้แม่เตรียมอะไรไว้อะ
เด็กๆเขาจะกินไอ้นี่แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายไส้ไข่เค็ม
ไม่เอาพี่เอาอย่างอื่นดีกว่าผมอยากกิน แกงส้มปลาร้าหมูสับ
ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวต้องมาหัดก่อน
งั้นเอาแป๊ะซักผักกระเฉด <laughs>
แป๊ะซะผักกระเฉดทำไง
ฮะ
ไม่เคยได้ยิน
ไม่มีเหรอ
พี่ติ๊กของทุกอย่างมีแค่นี้ในตู้เย็นยังไม่เหลือแล้วเลยมากองหมดแล้วเนี่ย
ไม่มี
แล้วนี่แกงอะไรแม่
ข้างหน้าเนี่ย
ก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายอันนี้ทำจากเนื้อปลากรายข้างในนี่ไข่แดงของไข่เค็ม
เออ แม่
เออ
ถ้างั้นวันนี้เราใช้พี่ติ๊กเข้ามาช่วยเลยดีไหม
เออแม่หิวมากเลยแม่หิวมาก
ให้ให้เขาเป็นลูกมือแม่นะ
เอาหิวก็ช่วยแม่เร็วด่วนเลย
เลย ครับแม่อ่าให้แม่ทำอะไร
ให้ทำอะไรบ้างอะ
ปั้นลูกชิ้นสิ
ฮะ
กุ้ง
แม่
เสื้อเสื้อผ้าสกปรกไว้ไหม
ให้อาให้ให้ให้
ล้างมือเจ้
เอาไปล้างมือก่อนพี่ติ๊กล้างนี้เลยทางนี้เลย
ครับ ล้างมือ
แหมไปคุกอะ
อื ม
เรียบร้อยแล้วแม่
อ่ะพี่ติ๊กใส่ด้วย
เดอะด็อกที่ไหนมาไม่รู้
อ๋อใส่ที่ด้วยเหรอ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ทำไมอ่ะ
มาใส่นี่
แม่ผ้ากันเปื้อน
อ๋อผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเสื้อเปื้อน
อ๋ อ
เออจริงเลยไม่ใช่
อืม
อ่ะแล้วแต่พี่พันธุ์นี้นะก็ อืม
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าแม่หิวมากเลยเนี่ย
อ่ะ หิวมากใช่ไหม
ครับครับ
เริ่มอะไรดีมา
กุ้งกุ้ง
ค่ะ
ล้างมือยัง
ล้างแล้วแต่พอจับ
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ
ล้างแล้วไปรวบผมอีกก็ไปล้างอีก
ผมอีก
จังคนนี้
จับผมอีก ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะให้ติ๊กเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ปั้นลูกชิ้นซะก่อนนะ
อันนี้แม่ต้องมาบดเองก่อนป่ะฮะ
ขูดปลาเป็นตัวตัวแล้วก็มาขูดขูดแล้วก็สับ
มาขูดแล้วก็ มาสับ
เอาติ๊กนวดลูก
ครับ
นวด
ก็กูบอกแล้ว
ไอ้เมื่อยเมื่อยตรงไหนฮะแม่
แม่ต้องพูดให้ละเอียดกับพี่ติ๊กเนี่ย
ฮะ นวดปลากายเอามือชุบซะก่อน
ปลากายมือชุบ
แล้วไงฮะแม่ไงต่อฮะ
อะไรเนี่ย ตักหลบฮะ
ก็ลูกก็นวดสิ
อ๋อนวด
ค่ะ
นวดให้ทั่วใช่ไหมฮะ
นวดให้ทั่วนวดจนเหนียวนี่เวลานวดเขาทำอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็นวดบี้บี้ไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
หืม
เสร็จแล้วก็อย่างเงี้ย
อ่า
ในน้ำเนี่ยมีน้ำเกลือหน่อยนะครับ
อ๋อต้องใส่น้ำเกลือไปหน่อยใช่ไหมฮะแม่
ใช่ใส่เกลือไปหน่อย
เมื่อกี้แม่ใส่เกลือแล้วเหรอยังนี่
ครับ
ไม่ได้ใส่พูดให้ฟังเฉยๆ
แม่ไปทำผมที่ไหนมา สวยดีผมชอบไปทำด้วยได้ผมจะมาทำบ้าง
นี่
ครับ
เราก็ปั้นให้เป็นลูก
กลมๆอ่า
ปั้นคนเดียวนี่แม่จะทำตัวอย่างให้ดู
ลูกใหญ่มาก
ครับ
ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาหัวแม่มือเนี่ยกดลงไป
ครับ
จะฝังไข่
อ่าแจ๋วเลยฝังไข่
ไม่ใช่ ไข่นี่นี่
อ๋อ
เออ
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่า ไม่เกี่ยว
อย่างเงี้ยแล้วก็คลึงไป
แล้วก็คลึง
ค่ะ
เรื่อยๆขณะที่คลึงมือนี้ก็กดกดนิดหน่อยนะคะ
อย่าแรง
อือฮึ
อย่าแรงถ้าถ้าไม่กดเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
ฟองอากาศ
ฟองอากาศแบบนี้
อ๋อนี่นะฮะฟองอากาศอย่างนี้นี่เป็นฟองอากาศอย่างนี้นะครับ
อืมใช
อ่าฮะ
่
อ่าครับ
เนี่ยเนี่ย
ต้องกดให้มันแน่นๆ
เอาติ๊กทำให้แม่แบบนี้นะลูกนะ
ครับครับ ครับครับ
เป็นไงครับพี่ติ๊ก
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ก้อนใหญ่ไปป่ะเนี่ยเท่ากันไหม
ไม่ใหญ่พอดีอ่า
แล้วก็ติดไฟเลยได้ได้
ใช้ได้นะแม่อ่าฮ่า
อะไรพี่ติ๊กอะไรอะไร
อ่าฮ่าไม่ธรรมดาอ่าฮ่าไม่ยากนะไม่ยากนะแกง
อ่ะ
เขียวหวาน
ลูกเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากายไส้ไข่เค็ม
ไส้ไข่เค็มถูกต้อง
แม่
ฝาปิด
หิวน้ำไหมแม่เดี๋ยวแม่กินน้ำหน่อยแล้วกัน
เอ้า
น้ำอะไร
น้ำอะไร
น้ำเย็นแม่ไม่เอาไม่ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
แล้วแก้วมันลอยได้ไงพี่ติ๊ก
แม่ของพวกนี้มันไม่ธรรมดา
ก็มันเจาะรูข้างแก้ว
แม่ก็อย่าทำเป็นเห็นนี่เขาเล่นกลอยู่
โธ่เขาไม่มีใครรู้แม่บอกทั้งหมดเลย
อ้าว
เออ
เด็กๆก็ทำได้เคยถูกหลานหลอกมาก่อนหรอกนะ
อ๋อเหรองั้นเอาเก็บก่อนนะแม่
เออเก็บไป
ค่อยๆเก็บ
ต้มลูกชิ้นอย่าให้
ไฟแรง
ไฟแรงไม่ได้นะลูกนะไฟแรง
ค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะ
เนี่ย ปลามันจะหดเร็วอะครับแล้วมันก็จะแตก
อ๋อ
แปลว่าก็ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดเหรอคะแม่
ไม่ต้องน้ำเดือดก็ได้ค่ะน้ำค่อนข้างร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วพอสุกดีใช่ไหมลูก
มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะ
อันนี้ต่อไปต่อไป
ติ๊กผายนี่
อันไหนฮะอันนี้ฮะแม่
เออ
ครับ อ้า
แล้วดูหน้าตาแม่ไม่ได้แค่แยแส โดนไหมโดนไหม
ดูสิ ดูด เลือดจะได้หยุด
แม่ดูพี่ติ๊กต้องไปล้างมืออีกแล้วเนี่ยดูดิแต่
ล้างมือไปล้างมือ
อ่านะแม่นะ
แม่
เรียบร้อย
นี่ทีหลังไม่ต้องอาสาแม่มาช่วยในครัวนะเมื่อยปาก
ครับ ครับ
แม่ อันนี้แม่จะรู้รู้ได้ไงว่ามันสุกเหรอคะ แค่เปลี่ยนสีจริงๆมันก็ดูสุกแล้วนั่นทำไมแม่ยังแช่ต่อ
เปลี่ยนสีมันก็สักพักหนึ่งสิเป็นอย่างนี้
อันนี้น้ำมะขาวกะทิ
เออกะทิมาจากไหน
มาจาก
มะพร้าว
มะพร้าว
เออ
มะพร้าวมาจากไหน ผมถามแม่
ต้น
อ่ะ
ต้นมาจากไหน
ต้นมาจากไหนติ๊ก ต้นมะพร้าว
ต้น ต้นมาจากไหน
ก็มาจากลูกมะพร้าวอะสิ
ใคร
มาจากไหนนะ
มันจะ
บอกต้นมาจากดินต่างหาก
ดินนะไม่มีลูกจะขึ้นไหม
ก็อาจจะขึ้นก็ได้
เออนี่
อาจจะเท่านั้นแต่ไม่ขึ้น
ทะเลาะกันใช่ไหมฮะ
ใช่อะ
ยัง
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 อ่ะตอนนี้
นี่แค่คุยกัน
แม่เอาน้ำกะทิมาแล้วก็
อ่า
ผัดน้ำพริกแกงกับ
ครับ
กับหัวกะทิเนี่ยให้
ครับ
ค่ะ
หอมนะคะ
ค่ะ
คลุกเคล้าให้ทั่ว
อือหือ
ก็ให้น้ำพริกมันละลายนั่นแหละ
ชิมได้ไหมแม่
ได้ค่ะพี่ติ๊ก
ลองดูสิ
ฮะจริงป่ะหาลองซะหน่อย
จริงจริง
อ่าแค่นี้เสร็จแล้วเหรอแม่
ใส่ใบมะกรูดลงไปให้มันหอมหอมหน่อย
ปรุงรสเลยอ๋อมันยังไม่ปรุงรสนี่นะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยแม่ทำไมมันร้อนนะแม่
เอามันใช้ไฟอะพี่ติ๊กมันใช้ไฟ
อ๋อมันอยู่ในนี้
มันใช้ไฟ
ใช้ได้นะกลิ่นหอมด้วย
อืม
แกงเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราจะใส่มะเขือนะคะ
ครับ
อ่า
ต้องให้ ต้องให้น้ำกะทิแกงในหม้อเนี่ยเดือดซะก่อนแล้วใส่มะเขือทีหลังนะไม่งั้นมะเขือมันจะไม่เขียวกว่าจะสุกนี่มันที่ผิวเนี่ยที่ผิวเนี่ยมันจะออกดำๆ
ครับ
เป็นเขาเรียกมะเขือตายนึ่งเพราะว่าเราใส่ไปตอน
ฮะ
มะเขือไตนึ่ง
แค่สงสัยนิดหน่อย
มะเขือไตนึ่ง
นี่ศัพท์ภาษาชาวแม่ครัว
ตายนึ่งเนี่ยเหรอ
ตายนึ่งเนี่ย
อืม
คือมันจะ
แล้วไอ้ตายอย่างเขียดอะแม่
โอ้โหดูท่าเมนูเด็ดในวันนี้คงจะไม่จบลงง่ายๆซะแล้วครับก็คุณติ๊กกินสีเล่นเข้ามาป่วนคุณแม่สุชาถึงในครัวเมนูเด็ดจะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อนะครับสนับสนุนโดยยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา ดัชชี่สูตรใหม่วิตามินดีสูงมีดีเกิดเลย ไดกิน อัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น เอนฟราโกเอพัท Triple Healthy Guard มีเบต้ากูแคนให้เขาพร้อมทุกโอกาสในการเรียนรู้ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน
ช่วงพร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโล
อุ้ย แม่พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยิงจุดโทษของกีฬาฟุตบอลครับจะว่ายากก็ยากนะครับจะว่าง่ายก็ง่ายส่วนลูกนี้จะเข้าหรือไม่เข้าไปติดตามชมกันได้เลยครับ
น้องกายเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนครับเรียกได้ว่าเป็นซุปตาเลยก็ว่าได้นะครับวันหนึ่งนะครับน้องกายของเราเนี่ยต้องแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญภายในโรงเรียนครับแหมล็อกซ้ายล็อกขวาคุณแม่ก็มาเชียร์ซะด้วยแต่ลูกเจ้าปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับกองหลังนะครับสกัดน้องกายจนล้มลงไปครับแน่นอนครับน้องกายเป็นคนยิงจุดโทษนั่นเองนะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน ว่าแล้วน้องกายก็เตะครับว่าเต็มแรงครับ ตื่นเต้นทุกฝ่ายครับโกก็พุ่งไปถูกทางด้วยแหละครับ แต่แล้วแต่แล้วลูกก็เข้าไปแล้วล่ะครับ หลังจากที่เตะฟุตบอลเสร็จน้องกายของเราเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะดื่มเครื่องดื่มของโปรดเพื่อเติมพลังครับ
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ขยันฝึกซ้อมของน้องกายในที่สุดน้องกายก็ยิงจุดโทษเข้าแล้วก็ทำให้ทีมของน้องกายชนะนะครับที่สำคัญทำให้คุณแม่ภูมิใจในตัวน้องกายมากๆเลยได้เล่นได้เรียนรู้แบบนี้คุณแม่แล้วก็น้องกายนะครับก็รับไปเลยครับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เงินรางวัล สามพัน บาทจากไมโลครับ
พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโลขอเชิญคุณแม่เขียนจดหมายเล่าเรื่องราวสนุกๆว่าลูกของคุณได้อะไรจากการเล่นกีฬาเรื่องของใครได้รับการคัดเลือกมาทำละครรับไปเลยอุปกรณ์กีฬาและเงินรางวัลจากไมโลมูลค่า สามพัน บาทครับ